ขายมีอ้อแล้วหนึ่งผักหวาน
นึ่งนึ่งผักหวานท่าเขาเนาะ
เต็มโพดอ้ายะขนาดทุกคนเลย
ไม่ทันแล้วค่ะ
เขาเรียกว่าอยู่โหด
มานกะกินนึ่งผักหวานเด้อมื้อนี้
เฮ้ย
เป็นควายและดับอาชีพ
เด้ควายนี่
เอาล่ะ
เด้ควาย
อ่ะย่อมเป็นค่ายด้ามมือพี่น้องเป็น
นี่ ปีที่ห้า
เบิ่งน้ำไม่อา
บ่ไปถือกระแพมามันนะ
เบิ่งอีบุญอยู่ในตาแล้วพิบก็มีโลก
อันมี
ฮัลโหลทักทายสบายดีและสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเด้อสบายดีเนี่ยตอนเช้าของมื้อที่สามพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะสาวสีกับทีมงานกะอยู่ป่าเป็นมื้อที่ที่สามทุกคนเลยตอนนี้ก็ <coughs> ทีมไส้เขาเจ้าก็ไปหารถส่งรถสาวไม่ละทุกคนเลยส่วนสาวสีกะมาหาเสื้อข้าวซอยหน้าอยู่ทาน้ำพี่ละ <coughs> หลังจากเฮา กินข้าวกินน้ำแล้วมื้อนี้กะ สิพากันเดินทางเมื่อได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ได้ <laughs> อยู่ป่ามือสุดท้ายทุกคน <laughs> ถ้าทีมงานเขามาแต่ ลัดเสาว่า มันสิมันมันมีมันพี่เลือกอะไปลุ้นน้ำเดียวทุกคนเลยเนาะเพราะว่า <coughs> เฮาถ้าเขาเจ้ามาแต่ลัดเสาแล้วก็เฮ็ดหาอยู่กินแล้วก็สิได้หาเก็บเครื่องเก็บของเมื่อเลยทุกคนในมื้อนี้นะ มื้อนี้สิได้เมื่อแล้วทุกคน วันนี้ก็อากาศหนาวหนาวพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ก็ลมทั้งคืนเลย <laughs> ลมทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยลมโซกแห้งเลยเมื่อคืนนี้ชาวชีจะลุกมาเบิกยันแบบงาไม้ทับเต็นนะ ลมแบบ จนจะเอาเต็นไปเพื่อแล้วเมื่อคืนนี้นะ มาทุกคน มาเทลงเลย มาข้าวกับมาชั่วโมงนึงทุกคนเอ้ย ซ้ำก็ไม่แน่มา ปกติเอารถหัวหน้าไปซิ่วมาต้องเทิงคุบ กระซ้ำแล้วก็คุ ถ้านี้มีทั้งคุมีทั้งกระซ้ำ ถือว่าลำบากแห้งอันที่ หนึ่งข้าวหนึ่งน้ำกะ มาหนึ่งขาน้ำ อันที่ ซุ่มเฮาอันพักบ้านมาชื่อหนึ่งเต็ก มาที่แรกนั่นนะไก่นำอันนี้แค่ได้เคยน้ำได้จักหน่อย พอไม่ได้เคยก็เคยอยู่คนเดียว ไปเฮ็ดอันนี้ขึ้นเลย ขึ้นไปพอดีค้างเลยทุกคนเลย เพราะเฮาไม่มีอันตักน้ำซื้อก็เลยมา ซื้อข้าวอยู่ที่ฐาน้ำนะ ยามนี้น้ำแห้งแล้วพี่น้อยเหลือแต่อังมองอังแมงนี้แหละทุกคนเลย แถวนี้นะมีน้ำส่งส่งส่งบ่อนทุกคนเลย บ่อนนี้แล้วก็ บ่อนอยู่พูนพี่น้องเอ้ย เอาล่องน้อยกันนี่ แต่ว่าใส่อาบใส่พี่เหลือก็อยู่นี่ละน้ำกินเอามาแต่บ้าน สีซื้อข้าวเรียบร้อยเลยทุกคนเลยไปไปค้างเลยขึ้นไปค้างอยู่พูนละย่างขึ้นไปพูนละบัดนี้นะ ปุ๊บ มีคำวันนี้
ความเด้อ ความก็ล้มตูมเสียเท่านั้นแหละ
ไม่ได้กินเขาหายโต๊ะ น้ำข้าวก็ไม่ได้ย้อน
<laughs>
อ๋อพี่ช่างก็ไปรับเช้าอีกแล้วคือข่าวๆอีกละ
ไปกินข้าวเย็น มีลำบ่ อืม ไฟก็ลุกใจใจเนาะ
เยอะ อันนี้ เออนี่ครับ เออเอาไป เดี๋ยวนะนะ มีเท่านี้น้อยๆนึง วันนี้เก็บผัก นี่เก็บผักลงเป็ด ป้าออกมาเขาน้อยเกือบเต็มโหดพอดี เนี่ยข้าวมันเจ็บไม่ได้ใช่เลย เดี๋ยวเบิ่งหดข้าวกันทุกคนเลย วาดเคยจะฉุกแล้วทุกคนก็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  อู้ อยู่ไฟสิก่อนเดี๋ยวข้าวสุกจะ ไปเบิ่งผัก แถวนี้บ่ เราจะไปเบิ่งผักแถวนี้ มันมีอยู่รอบน้อยนึงทุกคนเลยเอามาตื้มผักหวานแล้วก็ ผัก
ใช่เขาใช่งาม
นี่ไปล้างให้ตะเบะนึงต่อนึง แล้วก็ไปเก็บมัน โอ้ยติบข้าวก็ติบเดียว ไปเสียก็
ใช่ถุงยางอะบ่
เดี๋ยวเสื้อถุงยางเอา
แซ่บป่นบ่ ลาดที่หินว่าอาบนี่นะ อาบน้ำนะครับ
สั้นมาอีกเนาะ เบ็ดกับเม็ดทุกคนเลยตาย แต่สิเก็บเครื่องเก็บของแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยอันนี้ติน มาชองจับเธอเอาตินมายังพับมีเป็น <laughs> เออปันชอน
วันหน้าไม่ลืมอีกเลย
มาหน้าว่าปันนี่มาสิเพื่อได้ชอน
เสียค่ายได้วันนี้ได้ปองนึงนะ
ปองหนึ่งว่า
เดี๋ยว
ห้าไปเลย ห้าปองไปเลย
อ่า เมา
เมา เธอเมาแล้วจึงจะกินเธอกินนั่น
เอาละสงกรานต์ก่อน
ชิมเฮาเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์แล้วเรียบร้อยเก็บโต๊ะเก็บเต็นท์ <laughs> เก็บเต็นท์บนนอนแล้วเรียบร้อยละ
ทำไมจ่อ
นี่ แม่จำลองก็หมดคักหมดแน่เพราะมันปรุงแล้วเด้นี่ แม่จำลองสี่นะปรุงแต่เก้านะสองคืนโอ้มาฮอดบ้านยังยังเลยสี่สิบห้าสิบอยู่ได้ ห้านี้มีกุ้มเลย กินข้าวแล้วบ่นะ แซ่บบ่ปลาปิ้งนะ
บ้าอยู่
ปลาชมบ่
ปลาส้มนั่น
มีชมมีเชมบ่
นั่ง
ว่า
ที่เลย
เอาส่วนนี้นะ
มาให้เข้าแล้วเหรอ
อืมปลาชมเป็นเฮ็ดเมื่อคืนนี้ทุกคนนะนะ
หกเข้ม
ชิมกว่า
หกเข้มต่ำ
อืมอย่าชมเติบได้
หนึ่ง
เดี๋ยวชุมข้าวไปเบิ้งผักตะเปะอยู่นี่ทุกคนเลยปลาเดชลงเนาะ พอได้มาตื้มผักหวาน
เต็นท์เนาะได้คุมปั้นเขาเลยเนาะ
เครื่องก็เก็บเรียบร้อยละ ถ้าทอบ ในพันสองพันนะมา
เต็นท์คุมปั๊มเนาะ
เราก็จะได้ให้อยู่กินแล้วก็สิได้เมื่อเลยนะมื้อนี้ ดีใจบ่มาปัน เมื่อบ้านนะ
ดีๆความบิมาน
<laughs> ยามันดีใจ เห็นหน้าเฉพาะมุ
เขาไปร้านจึกบาทมาจุดนี้
<laughs> มีร้านจังบ้านเลย ตายพี่เจแนง
แม่งเขาหรอก
เมื่อคืนนี้ ลูลามนอนนี่สาวซีนอนนี่เขาว่าปันนอนนั่น เล่นเล่นๆอยู่พี่น้องเอ้ยสาวซีอยู่กลางคืนหมู่ถือว่ามีย่านปะเลย <laughs> หลังจากเฮาอัน นึ่งข้าวใส่ข้าวแล้วแล้วก็ทุกคนเลยไปหาเลาะเก็บผักแถวนี้นะผักแถวนี้ก็ไม่ได้ลายไปเลยเลยทุกคนเลย ประมาณสองป้าสองป้าน้อยนะเก็บมาตื้มผักหวานพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปเราโหยไปนี่ละ คือคือนี่ละพี่น้องเอ้ยเลยไปล้างผักเลยนะ เพราะน้ำน้ำกับมันอึดได้แล้วก็ จุ่มเฮาก็มีอันตักขึ้นไปใส่ได้คู่ไม่ได้เอามา เด้ผ้าผักตะเปะ มีมีได้ มันแห้งแรงละแค่นี้นะ ไม่เห็น อยู่ผู้ยอดหนึ่งนะอ่ะผู้
ตุ้มนอก
โอ้ย ดอก อันนี้เนี่ยงามมาเลย โอ้โห
ที่กินนี่ฉัน มันเป็นหนามมันพักหนาม
ป้าตัวนี้อันนี้คือมะมันทุกคนเลย อ่อนอ่อนมะมันแซ่บกะดอกมันได้ทุกคนเลย มะมันมะมันจะเป็นแบบนี้นะ
โอ้โห
ดอกมัน ดอกอันดอกอ่อนๆมันทุกคน ป้าตัวงามอะไรนี่นะ
คืนนี้เก็บ เก็บกินกับก้อยไก่แล้วผัด เก็บแล้วแล้วก็ป้าอยู่กงมา ป้าอยู่บ่อนั้นเก็บที่โคกมัน
ไปทุกคนไปล้าง ผักต่อปะเนี่ย ไปล้างอยู่น้ำพุ่นละเอาล่องเนอพุ่นละ ล้างผักหวานกับผักตะเปะก่อนเนาะว่าขึ้นถึงน้ำขี้ให้ทุกคนเลยต้องหิ้วขึ้นไปหิ้วขึ้นไปไปมีคุทุกคนต้องใส่หม้อนึง
คือคือคู่มันนะ ล้างผักล้างหญ้า เล่าเอาบ่
อืม
ยำ ผักหวาน ผักหวานผักกะเปะ อืมหิวมาละอึบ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 
เอาทั้งล่างเลย
ผักหวาน เมื่อคืนได้กินลาบไก่ป่าลืมหุ่นผักหวาน วันนี้ เก็บมากินต่อ
ยันมีวิทย์ผักหวานอยู่มันนี้จะเบิ่งเอา นี่ยันมีวิทย์ผักหวานอยู่คืนนี้ได้แก่ป้าลืมฮอดผักหวานโลด ผักหวานเอาเว้นที่หลังโลด
แล้ว ขึ้นไปนึ่ง จมลงไปก็พอจมเนาะ ยังบ่จับพอจับ ผักอันนี้คือเป็นแบบนี้จ้ะ
อันนี้ดอกมันนี่นะ
ดอกมันน้อยนะ มันเละๆเนาะ มาวันนี้กินได้บ่
ได้ แคบเลยนี่
น้ำละคันคอนะ อือหือ
ผักนึ่งกินเม็ดอยู่บ่ลายก็ได้
เขาไปได้พอนี่ขายดีหมดนี่
เขาได้เนื้อแล้วก็สมอยเลย
โอ้ยจิบ
ขายมีอ้อแล้วนึ่งผักหวาน
นึ่งนึ่งผักหวานท่าเขาเนาะ อันนี้ผักตะเป้ยอดใหญ่นะ
เต็มโพดอ้าเนี้ย ขนาดทุกคนเลย ผักหวานเฮา
ผักเกิดจากธรรมชาติทั้งหมดเนาะ บ่มันโยบได้น้อยเดียวนี่เลย
อันนี้ล่ะ ไป โอ้ยขัดดิ โอ้ย
เอาโทษให้กบคือเก่า
คือกบคือเก่า
ฝาหม้อก็มี
เสร็จเรียบร้อยทุกคน เดี๋ยวหาโทษปิ้งปลาส้มถ้าพวกในพานเขาก็ ให้เขามาแย่เขาหิวเขา บ่ปิ้งบ่ปิ้ง ปิ้งน้ำร้อนมึงเด้อเห็นว่าตอนไปรัดเช้า เป็นระบบปลาส้มปิ้งน้ำร้อนมึงเด้อหัวหน้าปลาซิว แน่ นั่นแล้ว นี่ทุกคน
เออเดินเดินซึ่ง
สองปิ้งทุกคนเลย เนาะ เดี๋ยวไปทางก่อน
ปิ้งปลา ปิ้งปลาส้ม
ปิ้งปลาสม
งานท่านมาอยู่อ่ะ
อืม
เป็นเริ่มมียิ่งไก่นะ
โอ้มีพ่อได้ยิงมันท้อไก่เป็นชิปประตู
เออ
มาไล่ ขึ้นไหม
นี่ส่งในพันกับมาแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่มาน
บ่มาน
อืม
เพราะมีท่านถามบอกก่อนอะไรนี่
พอพออยู่ไกลพี่พ่อได้ยิงมา บินจับจังโหนี่ไปเคอบินปืน
โอ้ยพอหมูก็หมูมีห้อยยิ่งเด้อเพ่น
ลาย อืมลายโตอยู่ไกลเลย
พอใกล้กับใกล้ไม่ห้อยยิ่งอี
โอ้ย หอนเลย
ไม่กินยอนะพี่น้องเอ้ยมากับมาแล้วสองพันยังพันหนึ่ง เราลุ้นพันมันใกล้นะก่อน
ผ่านวาดวิมานไปแล้วแล้ว
ไม่ได้กินพอเดาะ นึ่งผักตะเปะนี่แหละ
ตัดแจ้วนี่กินส้มนี่
ชมยัง
มาป่าง
ปลากับบางดิบนั่น
ปางดิบเลยกินส้ม
นี่ทุกคน
ชาติชาติชาติล่มชาติกระเหาะมีเฮามาจุก
พอปิ้งปลาส้มกะ หักซุกสามปิ้งทุกคนเลยเนาะ
จะไปแบบชาติจะไปชมไก่แบบชาติ
ยังอีกสองปิ้งได้ไม่ทันได้ซุกทุกคน
คือเลยนะคือว่า โอ้ย โทษไปเจ้า
นึ่งผักหวานกับผักตะเปะเขาก็เคยสุกแล้วล่ะ
อ้อทั้งเลยสิ อ้อทั้งเลย
นี่จังน้อยจังป่งทุกคนเลย
เจ้าคนนี้อ้อทั้งเลยใช่
กูกูกู
อ้อพระบัว
เดี๋ยวซิมก่อน
ฟางนะคอยเลาะมาจะพูด
กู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 
ว่ากินนี่ ต่อพี่เฮาบ่ ไม่มีแล้วต่อ
แซ่บ
มามาต่อเลยมา
ถูกแล้วทุกคนเลยปิดปากกันดิ ว้าวตัว นี่ สาม ปิ้งที่สี่ทุกคน นี่ปิ้งที่ห้าห้าปิ้ง เสร็จเรียบร้อยนี่
ก็ยังสงกรานต์แล้วก็หนาว
มาทุกคนเดี๋ยวมาปรุงโคตรนึ่งผักเขาก่อน สุกแล้วได้
สนใจมุมนึงผักหวานมื้อนี้เนาะ
มา
เอา
เดี๋ยวมาปรุงก่อน อีมอมลงผักหวานค่อยดีละ
รอลุ้นมาวาด รอลุ้นมาวาดทุกคนเลย
มา เข้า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 
ไม่ทันแล้วค่ะ
เอาลงรถ
กาโตพอมีมานกะกินนึ่งผักหวานเด้อมื้อนี้
เอาปะอยู่โหด เฮ้ย ว่าบ่บ่วัดสวยอยู่
อืมนึ่งผักหวานกับนึ่งกับแยบ
โอ้ปะอยู่โหด ผมว่าบ่บ่
เมาไปเลยเดี๋ยวนี้มีมานยังพาเดี๋ยวโหควันเดียวอยู่
อยู่
ผมมีวิตามินเลย
ตำเจียวประเดะเนาะ
กินแล้วก็เท่าไว้
ตามได้พระเปิ้มันแน่หนึ่งเท่านั้น
ราคาไปได้ทึกได้ในแสนได้ในโลนึงได้
โลละแสนวะ
อืม ไปได้หาเมื่อคายไปได้เงินเติมเน็ต
หาล่ะ
พอได้เงินเติมนิด
อืม
จะมาคิดตามแจ้วทุกคนด้วยบ้านนี้ ยันในพานมามีได้เลยนะ
วิธีสุดท้ายบ่
ที่สุดท้ายตามแจ้วปลาแดกจำแล้วก็มือ
ใกล้ห้าวมากนิ่งชัน
แล่น นี่แต่โหย
หืม
นี่แต่โหยไม่ได้กินเพ้อ ก็ขึ้นมาหันแวะโกปางหัน
อิ่มไว้ชั้นนี้จำคิดนะ
ฟังเยอะนะ
เอาเฟซซะบ่
พอแล้ว
อ๋อ จำกูได้ดิ
ข้าก็ลงหันเกล
มาคิดนี่ก็สีเขียวเนาะ
ลงหัน
มีม่าน
ไม่ได้เอวใกล้ห้าวมากอะมันเห็นค่อยก่อน
พัก แม่นทิมพักกัน
เออ
โอ้ย
แล้ว
เอาบักคักคิดว่า
วันนี้หัวหน้าไปชีพากินยาแล้ว
เป็นควายและดับอาชีพดิ
เด้ควายนี่
เอาล่ะ
เด้ควาย
อ่ะย่อมเป็นค่ายด้ามมือพี่น้องเป็นไปเลยเนาะเดี๋ยวไปจี้มาคิดก้อนวลายยายห้างมันสายแล้วตอนนี้ก็มาปั่นมันไปอีแล้วเมื่อกี้นี้
ปลา
สามรอบแล้ว
น่าจะท้องแห้งแล้วล่ะไปกะ
บอกก่อน
น่าจะมีได้แล้ว
ถ้าคนมาเช้า
การันตี เดี๋ยวมาตำแจ่วท่าก่อน ปั่นมาพอดีกินข้าวพอเดียวเดินทางแล้วมันนี้
งานตั้มแล้ว
มาได้โต
ได้เลยโยก
นั่นเลย ยอบละ
เอวใกล้ห้าวมาว่าจะเอาไปคักก็คือ
ทุกคนคิดกระชุกเลยอ่ะทุกคนเลย พอเลยทุกคน ตามพี่เลยเด้
มันตำชมอยู่แล้ว ตำชมกันหน่อยนึง
เม่ม่านแล้วมั้ง
อืม
ยังใส่พี่สาวน้อยแล้วม่านเม่สิม่านเนาะ
ไม่ไหม้เลย
มีสมมติเท่านั้นแหละ
พี่สาวน้อยแล้วม่านนั่น
มันอยากโกยเพ่งโทษละ
นี่เพนไปละสาวก็ได้มาปางมาหกน้อยพี่น้องเอ้ย
อืมนั่นละไปรัดสาว
เอามาตอนเม่เด้อ
<laughs>
ได้ไปเลยเฮ้ย เรียบร้อย
สาวน้อยม่านแต่ชื่อเนาะยังอยู่กินชมมันนี่กะ
มีมีสาวแซ่ได้
อ๋อคือแต่ชื่อเนาะ
คนสุ คนสุภาพสุภาพ
หกกระแดนมันอยู่หัน
เอ๊ะไปแล้วอีพี่จะหา
อืมเนี่ยเนี่ยบวาด
<laughs>
วาดจะมีดอกสาวน้อย ที่เลยเลย
คือ เชื่อแล้วทิมพร้อมมันจะ
อืม
<laughs> มันจะเชื่อเก็บเอา
อ่าตอนนี้ก็มือเกลีย
มา
บางท่าจะดึกจะแจ้งมีเห็นเฮาก็ฮ้องมานี่มันฮ้องเธอได้
ตำแจ่วก่อนบัดนี้ ทีมชายก็มีม่าน
ตอนแรก
ทีมชายพากินหญ้ามานี่ กินหญ้าจังมือ มันเป็นกินผักกินหญ้า
ตากับคก
คือว่าไอบาทหนึ่ง อุ่นใจที่ชีวิตอยู่
<laughs> ไอ้วันหนึ่ง จะม้อยมาจะม้อยแต่ตัวเล่นๆมาโหเยอะๆมา
กินซีดหลายมันเฮาแห้วกินผักกินหญ้านำแด้
มันจะง่ายไว้ติ
อืมมันก็ผสมผสานเดียว มีวิตามิน
กินผักลายผิวดีได้
โน่เขาจะว่าอยู่ไกลพุโล ตัวน้อยมันก็โด
พอแล้วทุกคนเลยเดี๋ยวมาควัดก่อน
บอกไก่นะแบบหันมีแจงไปเลยใหญ่ได้
ไกลพุโล
หัน แบบ สิขาดอยู่เลย
เนื้อมันเด้อ
ไม่ใช่ไก่ชองโตนี่นะ
พอแล้ววะ
อืม
คัดไปเลยเดี๋ยวไปได้ตัวนี้กะ
เก็บแรก
นึ่งพัก
แม่นั่น
จำเจียวไปได้แล้วใส่เขาเดียวเลย
เริ่มมาแล้วเนาะ
เดี๋ยวมาได้แมงนี่แหละ แมงไม้แมงเลยนี่
ไปกิน
เอาไปเอาไปกิน ก่อยเชยบ่
มาทุกคนวันนี้เป็นบรรยากาศกินอยู่พี่ละ กลางด่านทุกคนเลย
โอ้กินพวกไก่กันเลยดิ
เป็นบรรยากาศ
น่ะ
พักจำเจียวปลาแดก
เออ
มักเสมอวันนี้นะ
คือบุก้อยไก่
เกี่ยวไปด้วย
แล้วก็เชื่อกอยไก่คือยังอยู่
ของกูแหละ
โอ้
ถามมาใกล้ๆอยู่
เออ
ว้าดอกแต่คืนยังถามเมื่อเช้าอีกชื่อ
มามาทุกคน
หมดเลยเนาะ
ย่างไม่เช้านี่
หนึ่งผักหวาน
กินมาดอนแล้วเนาเนาะ
มาลอดจากโตอยู่บ้านแล้ว
<laughs> ว่าดอกว่าตัวมารถชื่อ
ก็ในอยู่ในกินกัน มามาทุกคน
เนาะ ชัวว่ามา
ปิ้งปลาส้มจ้ำแจ่วแล้วก็มีอันผักหวานเนี่ยมันนี่นะนึ่งบ่
มารอด
นึ่งผักหวาน
หนึ่ง
เสื้อผักตะเปะน้ำ
โหดเลย
อันเอามาให้เจ้าเพล
พอได้กินผักหวานแบบนี้เนาะ ออนไลน์ไปได้ยำ
มาลุ้นกินมาลุ้นกินรถ มาลุ้นกินรถ
มันยำขาดไว้โพด
เจอเรื่องพวกหาอยู่เห็น
ทงเขาบ่เชื่อละ ตูเด้ห้าจนโหปิ้นตัวเซ็ตไม่รถหายรถมัน
อย่าลืมคุณเนาะ
มามันเอาไปซิแล้วว่ะ
ไวแล้ว
ถูกครับ
อันนี้ปลาส้มปิ้งปลาส้มแล้วก็นึ่งผักหวานแล้วก็ผักตะเปะน้ำทุกคนเลย
หักตาล้ำ
ผักตาเป้
เนี่ย
มิมนี่แหละ
กินยานี่ยานี่เห็นบ่
เลี้ยงหญ้าได้เพียงว่าไม่ได้
พักอันนี้นะก็เห็นอยู่เทิงนั่นลายเลย
เลี้ยงไข่กับเลี้ยงไข่สองตัวอีก
มันง่ายหรือมันอยู่เทิงนะ
มีแต่ว่าเลี้ยงไข่ห้าตัวสองตัวโลด
คอยแม่จอกโต
ไข่ปูสามเท่านั้นแหละ
ตั้งกองสุบาต่าง
เห็นได้ก็
หลายเท่าขนมไข่เหี่ยวชื่อไปจิ้วมา
ประมาณนั้นแหละเนาะ
ๆอืม วอนเนี่ยผ่าเบา
น้ำเดียวมันนั่นแหละ
หกกระแดนมันนี่นั่น ทอดแจ๊ะ คุยยองคืนนี้ กินข้าวคือโอ้ยเยอะๆอยู่ โอ้มีบางครั้งข้อใจเว้าหนูขนมไข่เหี่ยวโหจะรีบเลย
ดูลามเจ้าผ่าเบา
เลยจ้ะ ไม่ยินจ้ะ
เล่นท่าเล่นท่าแบบ
แต่ก็ผู้ว่าเคยประสบการณ์แล้วไม่ว่าได้
มันบ่าวมันดึงเขาเล่า
ห้าวกว่าห้าวกว่า
ในโผรอทำใจ เอาเด้อหนุ่มเชื้อลายข้างในยังไม่มายืนคือเฮาโลด
ผ่านมาแปลบุรกะ หาช่องกระข้างเลยเรือ แดงมันเป็นเต็มมาแล้วเรียบร้อยแล้ว
ยืนเข้ามาวาดโลด
เนาะว่าอย่าไปเล่นบุญนอก
หนุ่มช่องแล้วแล้วก็เชื่อแป้งนั่น
เฮ้ย
เมืองน้ำไม่อา
บ่ไปถือกระแพมามันนะ
เมืองญี่ปุ่นอยู่ในตาแล้วพิบก็ไม่ลง
อันมีเงินอยู่ถือกระแพแล้วไป
อยู่ลงก้อนเด้อเราแล้วบ่
เพิ่มอยู่
อืม
มากำลัง
มาชงนั่งไปการนี่แหละก็หวาน
พี่ไปจ้ะยืมเกิบไปฮะ
มันดีแล้วเจอขืนนี่เนาะ
อืม
ลึดมาเลย
เป็นเสร็จแล้วเสือขืนเป็นไง
มาแล้วผลบนอื่นสำหรับเจ้า
ลึดมาแล้วก็ห้องปั๊บมาแล้วบ่
ท่านใจจี้รู้แล้วเสือละ
หน้าตาไปที่อยู่คือไปเงินเบ
มันเมื่อเช้าเสื้อคลุมโหมาอยู่กับเอิร์ก
ไปทางเอิร์กเพิ่นเอาไปตองอ่านปก
หัวหน้าปลาซิว
เอาแต่ละเป็นตะโฮเลยเนาะ
หัวหน้าปลาซิวเป็นไปเลยว่ะ
ถ่ายคลิปเอาใช่หรอ
เขาติดเดียวมาก แฮวคานมนมคาแฮว
ถ่ายคลิปมาเมนเบิ่งใช่หรอ เฮ้ยอาบ้านมาจะคลกสิเฮ้อ
เอวขานมนะล่ะ
แก่
วันนี้ซุ่มเฮาก็กินข้าวกินน้ำเป็นทีบลอยแล้วทุกคนนะอาหารการกินมื้อนี้ก็ถือว่าเนื่องผักหวานแล้วก็เนื่องผักตะเปะแล้วก็ปิ้งปลาส้มพี่น้อยถือว่าทีมงานเขาเจ้าก็ ไปหาลัดสาวก็ถือว่ามีหมานทุกคนได้มื้อนี้นะ ก็ซุ่มเฮาก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของมื้อแล้วทุกคนในบัดนี้นะ อ่ะสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็สาวสีขอฝากจำนี้ก่อนทุกคนคลิปหน้าวิดีโอหน้าพอกับสาวสีใหม่ทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย